ไม่เอาปีกอะเอาแมวดีกว่าเห็นแมวบ่อยอะแมว ว่าได้ไหม ไม่ได้อะ
ป๊าหนูจะเอาอันนี้ดีนางฟ้า
นางฟ้าก็ได้มีปีกนะนางฟ้า นางฟ้า
ใช่
60 ล้าน
72
60ไม่หรอ
72 ล้านสาวจันทบุรี
เอ้าทำไมวันนี้ไปดูเป็น60 ล้านเนาะผู้ชายเป็นผู้หญิงอะ
เอาเหรอ ผู้หญิง เท่าไหร่
แล้วเพจไหนนะ
ข้างหลังนะ
กูดูไป 10
ชั่วโมงที่แล้ว
กูดูไป10ใบ60 ล้านอ๋อนี่อีกคนนึงเหรอ
เอา72 ล้านสาวจันทบุรีสองเพลง มีสองใบเหรอ
ไม่วันนี้ดูไป10ใบดูสองเพลง
เอาเหรอ
คนนี้แหละ นี่แหละดู10ใบ
อ้าว ได้ไหมเนี่ย
ไม่ มันจะมีอีกที่หนึ่ง12 ล้านนะ
60 นี่62 6อันนี้10 ใบ แต่เขาไม่ได้ให้สดใช่ป่ะเขาบอกเขาจะโอนให้ เออ ผมให้พี่จับไปเฉยแต่เดี๋ยวผมโอนให้ก่อน เพื่อความปลอดภัย
เนื้อ
เร็วเร็ว เร็วเร็ว จะเอารูปอะไร
ระวังชน
จะเอารูปอะไร เอารูปอะไร
นาฬิกา
ลาลิกา
นาฬิกาไม่ลาฬิกานาฬิกา
ลาลิกา
นา
ลา
เห็นไหมกลมๆตรงนั้น
ลาเหรอ
เห็นไหมเห็นกลมๆนั้นไหมแล้วจะมีเลข12 1 2 3เห็นไหมกลมๆเหมือนกับตาไว้กลมๆเหมือนใช่ไหม เออกลมๆ
นะครับ
ครับ
หัวใจ
ไม่เห็น โอเค
กลมนะฮะ แล้วทำไมต้องมีตรงนั้นข้างในอ่ะไม่ต้องมีเอาแค่กลมๆก็พอแล้วเอาใหม่ นี่ มีกลมนอกก็พอละเออแล้วเขียนเลข12เนี่ย12อยู่ข้างบน ไม่มีมันไม่ต้องมีก็ได้
เอาไข่ดาว ฟ้าจะสอนว่านาฬิกาง่ายมาก12นะตรงนี้ฮะ12ตรงกับเลขอะไรดูสิดูให้หน่อย ตรงกับเลขอะไรดูดินาฬิกาที่ตรงกับเลขอะไร แล้วตรงนี้เลขอะไร
3
3ตรงนี้เลขอะไร
7
นะ
8
ไม่9 9ใช่ไหม อันนี้มีเลข1ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้3เนี่ย 4 6 7 9 10แล้วก็มีตรงนี้นะเขียนยาว เขียนยาว อ่าน6 โมงเย็น4 โมงเย็นเขียนสั้น นี่4 โมงเย็นเขียนแล้วบอก
ไม่ได้ว่าเวลา
เอาว่าไข่ดาว
นี่
อะไรวะนะกระทะไข่ดาวอยู่ในกระทะใช่ไหม
ฝั่งนู้นฝั่งตกฝั่งนี้สายวาง สนุกเลยทีนี้
น้ำจืด ป๊าป๊าต่อไปก็น้ำซุป
น้ำซุป
เรียกน้ำจืด
ซุปว่าแบบ
ต้องมาเสร็จ
ไอ้แมน ลูก โหแม่งล้างเองหมดล้างแอร์ทั้งหมดเลยโอ้โหล้างแอร์หมดเลยวะกูไม่ทำอ่ะ เหนื่อยที่ไหน
มันเยอะไหมห้องเดียว
กูเยอะอะ
ไม่แต่ถ้ามันแบบคิดว่าร้านว่า ก็อาทิตย์ละตัวนะ ก็ชิวๆเลย
แค่ลองคิดดูว่า อะไรวะถ้าเกิดมีปัญหาตอนกลางคืนเพราะเราทำไม่เป็นเออกูก็รู้แต่กูรู้ได้เออกูรู้ทุกอย่างนะ
บอกว่ามึงลงมึงห้องเยี่ยมกูดิมึงจะรู้ว่ามึงจะไม่อยาก
ไอ้ ไอ้อาร์มอ่ะไอ้อาร์มก็ล้างเอง
รูปอะไรอ่ะ จานข้าวมีช้อนกับส้อม เพราะเราจะกินไข่ดาวกับน้ำซุปไงต้องมีข้าวมีช้อนกับส้อมเนี่ย ข้าวเต็มจานเลยนะ ว่าวาดจานก่อน ต้องวาดจานก่อน ข้าวก็จุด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 เต็มจานไง ป้าทำให้ดูตัวอย่างเดี๋ยวทำให้ดูก่อนอันนี้จาน
อันนี้อะไร
ข้าวไง
อันนี้
เอาก้นจานไง ต้องมีช้อนกับส้อม ช้อน ต้องมีส้อม
ขอว่าจานหน่อย
วาดจานได้มีจานก็ต้องมีข้าวสิครับ
อันนี้กำลังเตรียมตัวอันนี้กำลังเตรียม
โอเค กลับอย่าง
กลับแล้ว
ได้ที่เราอีกรอบหนึ่ง